ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านนาท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาการท่องเที่ยว เพื่อเตรียมความพร้อม ในศนา และกิจกรรมสำคัญ คือการเดินทางไปทัศนศึกษา ดูงานที่จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบเดินทางไปศึกษาดูงาน รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน สำหรับวัดให้สิ่งที่ได้รับจากการศึกษาดูงาน สามารถนำมาปรับใช้รับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นตามนโยบายของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ศึกษาดูงานอุทยานสิ่งแวดล้อมและการศึกษาดูงานของสำนักของเทศบาลเมืองเพชรบุรี ในด้านจากภาคเอกชนเรื่อง การพัฒนาการท่องเที่ยวณตำบลบางช้างอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม รวมระยะพิธีโก เจ้าอาวาสวัดชัยศรีดอนบัวแดงตำบลห้วยโพอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ในหัวข้อหลักธรรมในการครองตน ของข้าราชการและพนักงานท้องถิ่น หัวข้อ การพัฒนาการท่องเที่ยวของท้องถิ่น เพื่อเตรียมความพร้อม ในการเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้กล่าวเปิดการฝึกอบรมตามโครงการ
วิทยากร และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ การพัฒนาคน ซึ่งเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญ จังหวัดกาฬสินธุ์ ย่อมเป็นสิ่งที่ดี การเตรียมพร้อมเริ่มต้นก่อนว่า จะเกิดผลกระทบอย่างไร จะเข้ามาทำมาหากินในบ้านเราอย่างเสรี และหากการลงทุน การศึกษา หรืออื่นๆที่กลุ่มที่จะทำอย่างไรต่อไป ฝากให้พวกเราหาคำตอบ ด้านการจัดการศึกษา ด้านการส่งส่วนหนึ่งยังมีภารกิจในด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว กล่าวคือองค์ขัน ได้รับการโอนภารกิจสวนสาธารณะเสริมสนามกอล์ฟ มาดำเนินการพัฒนาดูแลบำรุงรักษาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ในการดำเนินภารกิจดังที่ได้กล่าวมาไว้ไม่มากก็น้อย การ จึงเป็นสิ่งที่ดีและเป็นการเปิดหูเปิดตาและเปิดใจพร้อมกับรับมือกับ กับผมขออนุโมทนา พระวิทยากร ท่านวิทยากรจากการได้มีโครงการและการรับฟังธรรมะในวันนี้ และขอขอบพระคุณผู้เข้าร่วมอบรมทุกคน ที่มีความมุ่งมั่น และหวังว่าการฝึกอบรมและการเดินทางไปศึกษาดูงาน จึงขอเปิดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน เรื่องที่
บริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เคารพรักทุกท่านครับ ผม บุญกว้างเนตรเสนาหัวหน้าฝ่ายพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวสำนักปลัดองค์การบริหาร
แห้งหมดสุคนดู ท่านหัวหน้าว่าว่าไม่ดูให้ได้หมดสุคนสิแนมเบิ่งปากกันผู้ใดบ่ว่าบ่ให้ฟังเทศน์